นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
จากนั้นน่ะสิแป้งเก็บเทื่อละน้อย
ปกติ4มื้อบ่
แม่น
โอ้ เอาเรียบร้อยสมเอ้ยบะนี่ใช่ละจกเงินมาจ่ายเพิ่น ฮะ ฮะ เอาในไรบะนี่
ยิ้ม
จ้างช่างมาบ่มีเงินให้เพิ่นบะนี่ ใช่ถามมียาดูมีอยู่บ่ บ่มีตายแล้วแล้วบะนี่ คิดแนวใดเอาสมโอไปแทนบ่ <laughs> ครับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกสนวนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมมานี้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ทางสะดอกก็ยังอยู่บ้านน้องส้มโอเนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เก็บเวียกเก็บงานเนาะแล้วก็เก็บสี ขอบพี่น้องเอ้ยให้มันละเอียดแล้วก็ให้มันงามขึ้นเข้มขึ้นกว่าเก่าหั้นล่ะเนาะ ทางเพิ่นก็มื้ออื่นก็เพิ่นสิ ไปเวียกอีกเวียกหนึงเพิ่นว่าเนาะ ทางสนวนก็สิรอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ มอบเงินค่าจ้างเนาะทาสีเหมาเบิดดังพี่น้องเอ้ย จังไดก่อนอื่นก็พุ่นละไปเบิ่งไปซ้อมอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันตอน 4 โมงปลายเนาะ
เทอะไรน้ำมันบ่
บ่แล้วเทสมบัติแห้งแล้วบ่ไปบ่มาบ่ซัก
บ่
เสียเงินซื่อๆ เฮ็ดบ่เป็นแห้งหายก็ข่อยอีก
บ่
เออเฮ็ดได้แต่ให้เพิ่น
เฮ้
สไลด์หน้านี่ดอก
เทสามสี่คนทุกอย่างนี้
เอ้ยก็แม่น
<laughs>
บ่เฮ็ดก็สมบัตินี่ก็เฮ็ดใหม่แล้วค่ะ
ยังเว้ายัง โอ้พ่อนี่บ่
โดย
เก่งได้เราก็ได้ ชมเราเอาแวะแวะได้นี่ เก่งได้
นะโซว่าเป็นบ่เป็นงามบ่งามบ่จัก
อ่า คุยอย่างเดียว
โอ้คดีคนบ่ได้เทเลย
<laughs>
เจียงว่าจะงามก็เฮ็ดเอาจักสิได้เฮ็ดเอาเราว่ะ
เออ โอ้ธรรมดาแล้วบ่ อ
เจ้าอืยู่เด้เรา
ม
งานที่ได้เฮ็ดเอาเองบ่
งามแล้วนี่ก็ได้พอ
ยังสิใส่น้ำเย็นอะไร มันบ่บังเนาะ ตัวนี้
สิต่อเติมอีก
โดย
อืมยังเหลือจักสอบก็ปูน
สองศอก
อืมเหลือสองสอบ
สองศอกก็บ่เพิ่งเท่า
อืม
ปูน32ลึกลิ้นนึงว่าอึ้งปิดอึ้ง บ่เบิดจักเถื่อ
<laughs> อ่า
เฮ็ดเนี่ยยังก็ยังบ่เบิดอยู่
มันหลายเด้เนาะ
บ่ตอนตีกะโลตีมันตีบางนะแต่ตีมันพอดีครับตีกะโลเลยไหลมา
อืม
มันหนาวมันลมมันเสียงมันจะเห็นแต่
บางนะบาทนี้
ทางที่นี่มัน
สอบนึงได้หาหกแก๊ส
อืม
ใช้กับเด็ก
ปกติสอบนึง3แก๊สตีกะโล
นี่ตามจริง นะเกิดโอ้ก็บอกจะเห็นเหตุปุ๊บ จะฮับเก็บมาเมียนเฮาจะตามเก็บอยู่
<laughs> มองมาแต่ไกลมันเล่นกูหมู่แล้วบ่ เด่นแล้วนี่งามเลยนี่ เอาออกเสียงแดดบ่คือเอาอยู่ออกสมๆเนาะ <laughs>
มีชานมเหมือน
บ่สีชานม <laughs> สีชานมโอวัลติน งามแหล้วนี่ งามงามงามเบิ่งยามใดก็บ่เบื่อแหละ บ่เจิดบ่จ้าพอดีพอดี
ใช่ไหมไปมาไปมากันแนมเลยเนาะ
แม่น ได้ มีแล้วผู้เอาแบบนี้มี มันงามเด้เนาะ งามแล้วอันนี้ สามสี่ สามสี่เปลี่ยนคนละแบบเลย
สามสีสี่สี
สามสี่สี สีไม้ ถ้าขึ้นก็ขึ้นน้ำสีขาว
แต่ฟ้าสีขาวก็แล้วแหละ
สีขาวสว่างไสวบ่
นี่เอาตังกระตามาเนี่ยจะฟ้าสีขาวเอือนนะ
โอ้
น่ะสีขาวมาเอาสีขาวตัด
สีขาวตัด
แต่มีสีขาวเราแล้วล่ะ
มันยังมืดเนาะ
มีสีขาวผมก็มี
นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้มาเลย
ขอบใจเจ้าเจแล้วบ่
โอเคโอเคนะ
<laughs>
ไป
เพิ่งสร้างเพิ่นสิเมื่อป้าเจ้าแล้วเจ้าหังเพิ่งจะมา ฮะ พากันไปห้องเพลงอยู่ไสน่ะ
ไปห้องเพลง
เฮ็ดหยังซะ โอ้นั่งอยู่ หยังน่ะเอา
ไข่แดง
ยังบัดนี้ โอ้ เยาวชนคนเก่งไง
สบายดี สบายดี สบายดี
เอาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเพศละ มาตรวจสอบมึงอยู่เพื่อนสารลานแป้นเจ้านี่ งามเลยพี่น้องเนาะถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้ นี่ก็ภายในเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ หืมทาสีหยัง
ทาสี
สีหยังน่ะ
สีอันนั้น
สีหยังสีอันนั้น
สีไข่
ฮะ
ข้างหลังว่าทาสีอันนี้ นวลยังวะ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดมันสิอยู่
นวลยังวะวะ
หืม
บ่แม่น
อ้าวก็ลองใจเจ้าเนาะ งามบ่บัดนี้
งาม
เป็นสียังเป็น
เปลี่ยนสีแล้วเพิ่นว่า ลองใจเด้ว่า เป็นอะไรสีสันบ้านเจ้า
งาม
งาม
โดย
เดี๋ยวมาแต่ไกลเป็นอะไร
งาม
งาม
โดย
งามกว่าคนบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ่านสร้างว่าสิทาหน้าขาวให้เอาบ่ชมโบ ฮะ
บ่เอา
เอาคือว่าบ่เอา เอาไปยังหน้าจึงขาว อ่ะมีอ้ายโทรมาเพื่อพี่น้องเอ้ยรับสายเพิ่นเนาะ แล้วน้องเนาะ สีสัน เฮ็ดหยังอะน่ะ
นะ
อมหยังซะ
งามแล้วงามแล้ว
อมหมกมี่
อุบลีน
อมลิ้นโอ้ยอมลิ้นเจ้าของเขาเป็นบะ
งามบ่บัญญัติมันยัง
สร้างก็ยกมางามงามอยู่ อย่างอีเนาะ เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เปลืองไฟ
สีสันให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไฟบ่ต้องเปิดเอาถือเทียนมาถือเทียนมาไต่เอา
ทำอะไรใส่
นั่นแหละก็ยังว่า
ถือเทียนมาไต่เอาไฟบ่ต้องเปิดมันสิเปลือง
ได้หลายบาทนี่
แต่มันสิเปลืองไฟแล้วอ่ะ
โอ้
ไฟก็บ่ต้องเปิดจังหวะนี้
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จบริบูรณ์ โอ้สียังเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
มาอยู่เนาะแค่นี้ก็ได้
เดี๋ยวไว้เอาไว้ทาห้องน้ำ
น้ำเนาะปอดปอง เอาไปท่าของน้ำเนี่ย
หาฟ้ามาใส่อร่อย
ทาได้ละ
อันนี้
เปิดน้ำเนี่ย
อันนี้เอาออกก็ได้บ่พออย่าง
เดี๋ยวสิล่างให้เลยด้วยนะ สิล่างมันให้เนี่ย
โอ้สว่างสบายเห็นบ่เข้ากันเลย เข้ากับอันน่ะกะโหลเจ้าสมโอย
โดย
สีขอบ อ้าวอย่างไรสุโบเบิ่งคักแท้น่ะ
เบิ่งเฮือนแล้วเบิ่งสร้างเล้ยเนี่ย
โอ เบิ่งช่างเพิ่นล้างสิ่งล้างของไว้ให้
คนบ่เคยเห็นเด้นะฮะ สิ่งครบรอบครบรอบนี่
ล้างเห็นบ่จากสีขาวสีแดงนี่
ล่างมันไม่สิออกกากล่างก็ล่าง แต่ใส่ร่วมกันเลยแม่น จะทั้งหมดไม่ทั้งไม่รถสี
อืม
เป็นกระด้างกระด้างเลยดิ
ชามมันเนาะ
พอล่างคักแล้วบัด
จะว่าใส่ของไฟของมันเนาะ
มันออกมาเลย
ใส่ของไผของมัน ล้างไว้แล้วก็ไปใช้งานต่อ
อันก็หาแผบมาให้อัน ทางหลังมือเนี่ย
บ่
บ่หลังบ่
ถูไว้ซื้อแล้วว่ะพอได้เมื่อฮอดเฮือนน่ะเมียย่องแล้วว่ะ
โอ้ยจะนอนไปเฮ็ด
ฮะ
นี่มันก็ออกเองมัน
บ่ เมื่อให้เมียเบิ่งแหน่บ่
บ่ได้
บ่ได้ <laughs>
<laughs>
บ่ได้ว่าติ
นี่ความทุกข์ความยากข่อยว่าสิ
เขาบ่ทนดอกตัวนั้น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าสิ
เขามีแต่ถามหาแต่มันนี่
เอ้าซั่นบ่
มันนี่มันนี่ก็ว่า
<laughs>
มีแต่แตบๆ
โอ้ หาถามอย่างเดียว <laughs> ยากดอกอะนะ
เห็นนะ อดทนเขาเอาเงินเนี่ยเขาแล้วก็
บ่อันบ่ได้รุดคัดติให้เมีย
ฮะ
บ่ได้รุดคัดติให้เมีย
บ่
บ่รุดคัด <laughs> บ่รุดดอกเบี้ยบ่ เต็มสติง
ก็เรียกว่าเออรุดคัดแล้วไปจ่ายหันจ่ายนี่ก็เรียกว่า
โอ้ยบ่ได้เด้อแบบนั้นบ่ได้เด้จับไล่ไล่ทันนี่ยากเด้
ไปเลยถอดเลย
มันน่า
บ่น้ำเด้อล่ะ อีหล่าบักหล่า
แล้ว
หมอน้ำก็หมอดดีๆเด้
เดี๋ยวไปถอก น้ำในโปะนะเอาแซ่ใส่โปะ
เออ
ล่างมันเด้อแปลงอ่ะบ่ล่างก็ได้หรอกแปลงมันนั่นอยู่
เอาเสน้ำให้ไม่เท่าล้างไว้ล้างไว้แล้วตู้เด้อ
แปลงน้ำไปก็คือโอเคใช้ได้
แปรง
แปลงอ่ะไม่ใช่
เอาไว้ใส่ไว้ซอยเพิ่นว่า
โอ๊ย มันจะหักเขาได้แห้งนางตอก
เจ๊กแสะ
<laughs>
หาเบิ่งเลย
ใส่นี่ เดี๋ยว เจ้านั้นนางก้น
เอาสมอนมาใส่
เออ
เบาๆเพื่อนชุบ
เห็นอยู่นะเมื่อเช้าก็เห็นอยู่
ยังเนาะบาด
มันยัง
เกียงเกียง
เกียง
เอียง
เกียงแค่เกียงเพอะ
เออ หาว
หาอยู่ในห้องตัวนี้
เก็บสองอย่าง
ไป
สร้างเพิ่นบ่ได้ทาให้อันนี้ก็คือให้เจ้าทาเองเพราะว่างบมันมีแต่เฮ็ดเฮือน เฮ็ดได้อยู่ติ
ได้โย
<laughs>
ได้โย
เออวิเศษเด้
โดย
ให้เจ้าของเฮือนเฮ็ด
โดยโดยโดย
เออ ลองเบิ่งอยู่คือกับสร้างเฮ็ดอยู่บ่
ได้ลองเลย
ขนาดสิท่า
ลองเลย
ลองเลยเด้
<laughs>
ลองเบิ่งเลย
ลองไว้แท้ผู้
ของสร้างไว้ลองดูว่าสั่น
ห่าน มันคือผิดล้านแท้คนละสีละชั้นน่ะนี่ฮะ
ฮะอันลอง ลองเมียนซื่อๆตัวนี้
โอ้ลองไว้ซื่อๆ
เลย
เอาว่าไป
ไปแล้วเขาท่าตัวนี้เขาก็ลืมตัวนั้นไปเลยบัด้
โอ จังซั่นบ่
โดย
เอาไล่แบบไล่ท่าเลยซะ
อันนี้
อืม
นี่อันนั้นชี้สร้างบอก
มันยังไม่ได้แห้ง
อืม
เฮ้ยแห้งก็แห้งฮะ
แห้งแล้ว
เว้ยยังไม่ได้
สีนี่
เลย
<laughs> เออ
เดี๋ยวได้มันจะได้จะบ่งาม
โอ้ยนี่ที่ท่าอยู่มันไม่ที่เอาอยู่นี่
อืมเอาได้แล้วละเดี๋ยวค่อยเก็บค่อยอันนั้น
บ่เป็นก็เป็นเลยเนาะ
อืม
สร้างเห็ดแบบประเด้
เอานั่งนั่งนั่งบาทนี่
ที่บ่เป็น
สรุปเวียกงาน
นี่อะไรนะ นี่แล้วเป้งน้ำพวก
สรุปเงินคำให้เพิ่นแล้วบาทนี่
เป้งน้ำแช่เมียนเลยนะ
ไปน้ำใส่ไปโอ้เอาเมียนเห็ดโค
เป้งน้ำเนี่ย มันแล้วมันล่อออกเองมันบ่ได้ยาก
อ้าวอาโกยว่าสร้างว่า เมื่อยหลายอีหลีอาโกยโลด
นี่แล้ว ทาขี้โครง
<laughs> จักมื้อเลยเฮ็ดนี่
หามือ
โอ้
มันหลายสีหลายอันนั้นปกติก็สีมือมันสองคนสามคนสองคนน่ะ
บ่ อืม
อันนี้สามคนน่ะ
โอ
ห้ามือ้
อิงตามคนหน่อยคนหลายเนาะ
มันโมเมนสีมันหลายสีแต่มันยากนะพนักแน่เด้
อืม
พนักเข้ากัน
มาลองต้องแต่ง
มันได้เก็บแล้วนั่นน่ะใส่แป้งเก็บทีละหน่อย
เออ เออปกติสี่มื้อบ่
แม่น
โอ้ เอาเรียบร้อยสมเอ้ยบะนี่ใช่ละจกเงินมาจ่ายเพิ่น
อืม
ฮะ ฮะ เอาในไรบะนี่
ทีนี้อยู่
จ้างช่างมาบ่มีเงินให้เพิ่นบะนี่ ใช่ถามมียาดูมีอยู่บ่ บ่มีตายแล้วแล้วบะนี่ คิดแนวใดเอาสุโมไปแทนบ่ <laughs> หรือว่าเอาน้องหลอด
เป็นไข่แล้วเราจะเอาบ่
เออเป็นลูกไผ่บ่
เอาเลย
เอาปิดน้ำตู้เอ้ย เอาเนาะก็คือมูลค่าจ้างสร้าง 8,000 บาท เหมาเบิดหลัง
อืม
ถือว่ามื้อนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้น เด้อส้มโอ เบิ่งจะว่าจุกไปใส่แล้วไปจักดอกแม่นว่าก็ได้
อืม
<laughs> เอ้ามันเหิงเนี่ยเนาะ มันเหิงนี่ก็จุกไปใส่แล้วอ่ะ มีเงินเติมน้ำมันรถบ่ อ้าว 8,000 บาทเนาะ
นับเบิ่งดูครบบ่
นับมึงดูครบอยู่บ่บาทนี่
จักใบ
เป็นบ่หนักเลย
สามเทื่อได้ได้ อยากงงได้จุเพิ่นเด้ แปดเอามอบให้ทางพ่อสร้างบัดนี้
แม่นบ่แปด
<laughs>
ห้า หก เจ็ดแปดนะโอเค
ครบเนาะ
เลย
ขอบใจทางพ่อสร้างเลยละ
โดย
เลย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อสร้างรถที่มาเฮ็ดเรือนให้ข้าน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณนำหลายๆเด้อให้พ่อสร้างหาเงินให้ขึ้นให้เกินให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุคือแม่นวลคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกหลานก็ขออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่นวลกับพ่อสร้างปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
เอา
คือแม่ยายคือกันที่มาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานก็ขออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแม่ยายสลูกสลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยเนาะ
ก็ขอขอบมกขอบใจหลายบุญค้ำบุญชูให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งคือกันเด้อบ่สร้างรถกับ อันแม่นวล ที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็คือผู้ใหญ่คือกันที่มาเป็นสะพานบุญ ที่ซอ
<laughs>
<laughs>
ยลูกซอยหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุ
โดยเอาขอมขอบใจทั้งสร้างเนาะที่
สาธุอ่ะ โดย
ช่วยเหลือทางน้องเพิ่นคือเป็นพี่น้องเอ้ยก็คือมีแต่เพิ่นเนาะต่อเติม ทุกสิ่งทุกอย่างแหละบ้านน้องส้มโอก็ได้เนาะแต่ว่ามาหลายทางพ่อพี่น้องเอ้ย กลับบ้านได้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นและคำแล้วนี่
โดย
เจ้าก็คำ
เอาให้พ่อสร้างเพิ่นกลับบ้านอีละบัดนี้เด้อ
เออไปกลับก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจหลายๆโดย
โอ้ยโดยกลับ
ปลอดภัยเด้อสร้าง
โดย
กลับก่อนแหละคำแล้วมานี่
โดยไปเดี๋ยวสิกลับน้ำหลังบ้านนี่ เอาถือว่าเสร็จเรียบร้อยเด้อมีตู้เด้อ
โดย
เรียบร้อยค่าสร้างนะ8,000 บาท
โดย ขอขอบมกขอบใจหลายๆนำแม่โตก็ได้สองสามแม่โตเป็นบุญค้ำบุญชู ให้อยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานให้ขาน้อย ทาสีเฮือนก็สำเร็จเสร็จสิ้นนำแม่โตเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่นวลคือกัน บุญค้ำบุญชูมาจากทองคำสองภายหั่นละ น้อยก็เขาก็บ่เป็นเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
โดยเนาะ เรียบร้อย เท่าใดมันบ่
โดย
ย่านสีทะลอกทะเลกก็ดำก็ได้ เพราะว่าสีมันยังเหลืออยู่
โดย โดย
โดย
แต่ก็ทาห้องน้ำก็สิเหลืออยู่ดอกช่างเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
โดย
ถือว่าสีนี่เหลือหลายเด้
โดย
นี่ทางน้อยนี่แม่นสีขอบมันยังเหลือหลาย
สีดำสีขาว โดย มันแปลง
แต่สีจุนั่นน่ะแล้วเรียบร้อย
โดย
เพิ่นว่าพอสีขาวอันนั้นสีขาวแท้อยู่ทางในนี่ก็เหลือ
โดย
ทีแรกเพิ่นก็ว่าบ่เหลือเพิ่นว่าให้เราซื้อเพิ่มอีกทางหนึง
ทางก็ว่าบ่เหลือ
บ่
โดย
แต่ผลสุดท้ายคือความไผถือความไผแล้วบัดนี้
ความ
ไป
แม่นวล
แม่นวลกับแม่ค้าแล้วบัดนี้พร้อมเพรียงกันเอาตามเพิ่นบอก แม่นวลเองก็บ่ถือคือเก่า
บ่เคยเนาะ
อันนี้แม่ค้าเพิ่นบอกแม่น
โดย
ถ้าว่าสิเอาด้วยสร้างเพิ่นนี่ก็สิเหลือหลายอันนี้แม่ค้าเพิ่นขายอันนี้เพิ่นบอก ทีแรกก็ว่าย้านบ่พอเพิ่นว่าถ้าว่าบ่พอก็เอ้าก็
อันก็สิว่าบ่พอมันบ่หลายลำเด้
มาซื้อเพิ่ม แม่น ก็สองลำข้างในนี่สองลำ
คันแม่นคือตัวนั้นลำแล้วลำอีกมันสิบ่พอ
บ่ห้องพื้นมันลำเดียวอยู่แล้วห้องพื้นเพิ่นว่าไปเลยเด้แบบว่าเฮาห้องพื้นซื่อๆ
โดย
อันนี้ก็สองรอบเบิดอันนี้ ถือว่ามันเดืออันนี้
เพิ่นมาทาอีกลำอีกโอ้อำคักอีกบัดนี้
สีของแท้ แม่นดำอีก ดำซ้ำค่ำตัวนี้
โดย
แล้วเรียบร้อยปานนี้
โดย
ตัวใดมันบ่เข้มน้ำหูน้ำตาก็เติมไปนำ
แม่นวล
โดย
เฮาก็ได้
แม่นวลยามแดดออกนะมัน
สว่างบ่
โดยมันสีไข่ไปเลย
ไข่บ่เลย <laughs> สีงามโอมันตินนี่แหละเพิ่นเอิ้นสีโอมันติน
โดย
เออบ่แม่นสีไข่
คือตัวนี้แหละ
ไข่มันสิเจ่นกว่านี้หน่อยนึง
โดยมันเจ็นแดงจักหน่อย
เอาจังไดดีใจนำเด้อแม่ตู้เด้
โดยขอขอบขอบใจหลายๆเด้อบุญคำบุญชู
อทางเฮาก็
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอเพิ่นได้ร่ำเพิ่นรวยเด้อ
โดยเอาจังใดทางเฮาก็กลับบ้านได้แล้วบัดนี้มีแต่เจ้าต่อเติมห้องน้ำมื้อใหม่สิมาเบิ่งนำเด้อ
เป็น น้อย โดย โดยโดย โดย
เอากลับปะก่อนจบโอ
โดย โดย
โดย
อยู่ดีมีแฮ
สบายด
สบายด
งสบายีดี โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่นวล
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่นวล
โดยเนาะ
มีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
เช่นกันอยู่ดีมีแฮง
โดยศัตรูผู้มารบ่ให้มี
สาธุ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านน้องส้มโอเนาะ สีสันก็ออกมาสวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสนก็ได้มอบเงินให้ค่าจ้างทางสร้างเพิ่นเนาะ 8,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มูลค่าจ้าง ทาสีเหมาเบิดหลังเนาะพี่น้องเนาะ โดย ทางเพิ่นเฮ็ดก็ ประมาณ5มื้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ5มื้อ ก็พอดีเสร็จเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ว่าปกติก็4มื้อเพิ่นว่าอันนี้ถือว่านาน1มื้อเนาะโดย สั่งหลายก่อนอื่นเนาะทางสนองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ ช่วยชูอุปถัมภ์ทางน้องส้มโอเพิ่นเนาะ แล้วก็มอบหมายเวียกงานให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเพิ่นเนาะ สุขกายสบายใจ เฮ็ดสิ่งใดเนาะ ก็ขอให้สำเร็จสิ่งนั้นเนาะ สาธุ พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ โดย จั่งใดคลิปนี้ก็คือว่าได้ฝากไปทาง FC เช่นกันเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง FC เบิดสุขุสู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลสม่ำเสมอเนาะ ตั้งแต่ครั้งแรกมาหาน้องส้มโอ จนฮอดปัจจุบันนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สาธุ เบิดสุขุสู่คนเนาะ จั่งใดคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี